ที่รัก ผมคิดถึงคุณมากเลยนะครับ
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ
คุณเนี่ยหอม
ช่างเถอะ ฉันยังมีลูกที่ต้องดูแลอยู่
ใครวะ
นี่แกทำอะไรเนี่ย มาโยนก้อนหินใส่ตรงนี้ทำไม
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีผู้ชายคนนี้เขาคือลูกพี่ลูกน้องของฉันนะคะ เขาคือพี่ชายของฉันเอง แล้วนี่คุณเป็นอะไรกับพี่ชายของฉันเหรอคะ
ฉันเหรอคะ ฉันคือแฟนของพี่ชายคุณเองค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ พวกคุณสองคน คบกันนานแล้วเหรอคะ
เราสองคนเนี่ยคบกันมาได้1 ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วอีกไม่นานเราก็กำลังจะแต่งงานกันแล้วด้วย
ค่ะ ถ้างั้น ฉันขอแสดงความยินดีกับพวกคุณสองคนด้วยนะคะ ฉันขอให้พวกคุณสองคน มีความสุขมากๆนะคะ พวกคุณสองคนเนี่ย ช่างเป็นคู่รักที่มีความสุขจริงๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับฉัน ที่โชคร้าย สามีของฉัน มันแอบไปมีชู้ ฉันจับได้คาหนังคาเขา น่าสมเพชนะคะ แหวนวงนี้ มันคงไม่มีค่าอะไรแล้ว ต่อจากนี้ไป ฉันก็คงต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
คุณคะ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้คุณ ยังไงคุณก็สู้ๆนะคะ
ค่ะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ พอดีว่าฉันมีธุระ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ที่รักคะ ฉันหิวแล้วอ่ะ เราไปกินข้าวกันเถอะค่ะ ไปค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ฉันมันโง่เอง ที่โดนคนอย่างคุณหลอกมานานขนาดนี้
นั้น คุณฟังผมอธิบายก่อนได้ไหมอะ
ฟีฟ่า ฉันจับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้แล้ว คุณยังจะมาอธิบายอะไรอีก คุณไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้น คุณรีบเก็บข้าวของของคุณ แล้วไสหัวไปจากบ้านหลังนี้ซะ
นั้นคุณฟังผมก่อนสิ
ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง
เอองั้นก็ดี ไอ้เมียงี่เง่าอย่างมึงเนี่ยนะกูทนมานานแล้วกูเบื่อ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 มากแล้ว วันนี้เนี่ยกูได้ออกจากบ้านเน่าๆหลังนี้สักที
เอาของของคุณออกไปให้หมดเลยนะ ไม่ต้องเหลืออะไรทิ้งไว้ที่บ้านหลังนี้ ฉันไม่อยากให้ของอัปมงคลอยู่ในบ้านของฉัน
ได้ กู มึงจำใส่หัวกะโหลกมึงไว้นะ กูจะไม่มีวันกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
ฟีฟ่า ฉันอุตส่าห์ทำเพื่อคุณมากขนาดนี้ ลูกฉันก็เป็นคนดู งานบ้านฉันก็เป็นคนทำ คิดไม่ถึงเลย ว่าคุณจะมาทำกับฉันแบบนี้
อิงฟ้า ดึกขนาดนี้แล้วคุณจะไปไหนเนี่ย
ฉันก็จะออกไปเที่ยวไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนยังไงล่ะ
อิงฟ้าคืนนี้คุณไม่ไปไม่ได้หรอครับคุณออกไปเที่ยวทุกคืนเลยนะ คืนนี้คุณอยู่กับผมสักคืนนะครับ
โอ้ยฟีฟ่าคุณนี่มันน่ารำคาญเสาซีอยู่ได้ คุณมันแค่ผัวฉันนะไม่ใช่พ่อของฉันซะหน่อย และที่สำคัญเนี่ยฉันนัดกับเพื่อนไว้แล้วฉันไปก่อนนะ
อีฟ้าอีฟ้า
ฟีฟ่าคะคุณลองชิมส้มสายน้ำผึ้งก่อนสิคะส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยทั้งหวานแล้วก็อร่อยมากเลยนะอ่ะอ้าม อ้าม
อร่อยมากเลยนะครับ
ฟีฟ่าคะฉันรู้นะคะว่าคุณต้องออกไปทำงานข้างนอกคุณต้องเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากแค่ไหน ฟีฟ่าคุณเองก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมากเลยนะ ฉันดีใจมากเลยที่ได้คุณมาเป็นสามีของฉัน
นั่น นี่มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ ผมสัญญานะ ว่าผมจะดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุดเลย
ค่ะ
นั่น
ว่าไงคะ
ผมมีอะไรจะให้คุณด้วยนะ
ให้อะไรเหรอคะ
แบมือสิ นี่
คุณนี่มันจริงๆเลย
มา ผมแบกคุณเอง ไป
เอาแล้วนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม
ไปช้าๆหรือเร็ว
เอา ช้าๆก่อนก็ได้ค่ะ
ช้าๆเหรอช้าๆเหรอ นั่น อนาคตเนี่ยคุณจะแอบผมไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวหาผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ไปหรอกค่ะถ้าฉันจะไปฉันก็ต้องมีคุณไปด้วยสิคะ
คุณพูดแล้วนะ
ค่ะ
งั้นเราก็กลับบ้านกันเลย
ไปเลย
ฮัลโหล นี่คุณจะโทรมาทำไมเนี่ย ฉันบอกแล้วไง ถ้าฉันออกไปฉันโทรหาคุณเอง ตอนนี้เนี่ยสามีของฉันก็อยู่บ้านด้วย ฉันจะรีบออกไปแล้วกันนะ
ที่รักครับ ทางนี้ครับ
ที่รักคะ รอฉันนานไหมคะ
ไม่นานหรอกครับสำหรับคุณเนี่ยผมสามารถรอได้ทั้งชีวิตเลยนะครับ ที่รักครับ ผมคิดถึงคุณมากเลยอ่ะ มานี่มา
ที่รักคะ ใจเย็นๆก่อนสิคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครมาเห็นเข้า แล้วเอาเรื่องนี้ไปบอกสามีฉันจะทำยังไง
คุณจะไปกลัวทำไมล่ะครับ ที่รักครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้นะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยไปเปิดโรงแรมกันแล้วก็หาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไปครับ
นั้น นั้น นั้นครับ
อ่ะฟีฟ่า นี่คุณมีอะไรกับฉันหรือเปล่า
เปล่าครับไม่มีอะไรหรอก อัน นี่ เราสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ผมก็แค่อยากจะถามว่า ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันเหรอ ฉันกับลูกเราสองคนมีความสุขกันดีแล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง
คือผม นั้น คือเมื่อกี้ ผมเห็นอิงฟ้าเขาแอบนอกใจผมอ่ะนั้น เขานอกใจผมอ่ะ ผมคิดไม่ถึงเลยนะ ผมอุตส่าห์ทุ่มเทให้เขาได้มากถึงขนาดนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับผมอ่ะนั้น ตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วนะ ว่าผมเองนี่แหละที่เป็นคนผิดอ่ะ ตอนนั้นผมไม่น่าทำแบบนั้นกับคุณเลยอ่ะ นั้น คุณให้โอกาสผมเถอะนะ
ขอโอกาส ฟีฟ่า คุณมาขอโอกาสกับฉันตอนนี้คุณไม่คิดว่ามันสายเกินไปหรอ แล้วก่อนที่คุณจะทำอะไรทำไมคุณไม่คิดถึงฉันไม่คิดถึงลูกบ้างล่ะ
นั่นคือ ผมขอโทษอ่ะ คือผมรู้ตัวว่าผมผิดไปแล้วอ่ะ เห็นแก่ลูกของเราสองคนเถอะนะ คุณให้โอกาสผมนะนันนะให้โอกาสผมนะ
ฟีฟ่า คุณไม่จำเป็นต้องมาขอโทษฉันหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้มันสายเกินไปละ แค่ลูกคนเดียวฉันสามารถเลี้ยงดูเขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพ่อแต่ฉันมั่นใจนะ ว่าฉันสามารถทำให้เขามีความสุขได้ ตอนนี้ฉันกลับรู้สึกดีซะอีกที่ฉันได้กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะฉันจะได้มอบความรักทั้งหมดที่มีให้กับลูกของฉันได้อย่างเต็มที่ ลาก่อนนะไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ไม่นั่นนั่น
บอย
นั่น นั่น โถ่ย